จับมือลูบหัวควงแขนแล้วนี่มันไม่ใช่ แล้วจะให้ การเพื่อนไปที่ได้รอ มันจะเสี่ยงเกินไปไหมเธอ ก็มันกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้าจะเข้าไปมากกว่านี้แต่อยู่แบบนี้ฉันก็ไม่เอา เป็นเพื่อนที่แล้วไม่เอาไม่เอาเป็นเพื่อนที่
วงนี้ครูเห็นหน่วยก้านเอ่อคือมันใกล้ใกล้ใกล้เคียงความจริงแล้วเนาะมันมัน สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เอ่อ คิดได้เร็วแล้วก็ได้ได้แบบเวลาครูเข้าไปฟังครูเห็นภาพเลยเห็นภาพแล้วมันจะออกมาประมาณเนี้ยเพราะว่า มันทุกคนเล่น อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของตัวที่พอดี
บอกว่าให้ทำดีๆที่เนี้ย สิ่งที่อยากให้ใส่ใจมากๆคือ direction ของวงแหละ
อืม
presentation ต่างๆเนาะเพลงมันโอเคอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ รอรอดูจริงๆรอดูจริงๆว่าจะเอาไปได้ถึงไหนคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยผ่านแล้วนะอ่ะผมต้องพูดพูดอย่างนี้เลยว่า
อ่า อ่า เฮ้ย
กลุ่มเนี้ยตอนเนี้ยมันผ่านแล้ว
เฮ้ยขนลุก
มันผ่านแล้วแต่ว่าดูว่าจะผ่านผ่านไปถึงระดับไหน
เออ อ่า อ่ะ
อ่าที่ที่ทักคือวงเนี้ยเหมือนเราเราทำเพลงแล้วเรายังเป็นนะเป็นเนื้อเป็น feel แล้วคืออะไรนะเหมือนตามคอนเซ็ปต์เธอร้องไงร้องด้วย feel feel ใช่ไหมบางทีก็ feel เกินบางทีก็มีเม metronome บ้างจบห้องนี้แล้วทุกคนจะไปอีกห้องนึงพร้อมกันยังไงใช่ไหมซึ่งพี่แนะนำไปว่าลองซ้อมเป็นแบบมี metronome ไหมหรือว่าอย่างน้อยเวลาซ้อมแบบลากคอร์ดจบประโยคนึงไปอีกท่อนนึงอ่ะ เว้นกี่จังหวะนัดกันด้วยซึ่งอันนี้ก็ก็ก็ซ้อมกันไปแล้วใช่ไหมคะ พี่คิดว่าถ้าแก้ตรงนี้ได้โชว์โดยรวมมันก็มันก็จะไม่น่าห่วงแล้วโอเคเนาะครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอเสียงปรบมือ
พร้อมนะครับ อ่ะ ขอเสียงปรบมือให้วง Pixel
ไม่คิ ไม่คิดเลย ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ว่าทำไมอยู่ๆเธอเปลี่ยนไป ไม่นึกเลย ไม่นึกเลย ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ว่าทำไม ดูเหมือนเกินกว่าเพื่อนกัน ดูสีหน้าท่าทางอารมณ์มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เขาคุยไปก็ดูสับสนก็ไม่รู้ทำไง คิดจับมือลูบหัวควงแขนแบบนี้มันไม่ใช่ แล้วจะให้ฉันทำยังไงใครช่วยบอกฉันที โอ้ยทนไม่ไหวแล้วนะเธอ จะให้ฉันทำยังไง เดินข้ามไปจะดีหรอ มันจะเสี่ยงเกินไปไหมเธอ ก็มันกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้าจะเข้าไปมากกว่านี้แต่อยู่แบบนี้ฉันก็ไม่เอา เป็นเพื่อนดีแล้วไม่เอาไม่เอาเป็นเพื่อนดีกว่าไม่ดีไม่ดีโอ้ยเอายังไง สวัสดีค่ะ พวกเราวง ซิกเซลค่ะ น้ำหนึ่งค่ะ เปาค่ะ วาวค่ะ มือคีย์บอร์ดพอค่ะ มือเบสชีวาค่ะ มือกีตาร์มิกและมือกลองบิวค่ะ ทำยังไงไม่อยากเสียเธอไปให้ใครที่ไหน อยากจะลองแต่ก็น่ากลัวกลัวจะพังเธอไป ลองปรึกษาเพื่อนเพื่อนดูบ้างแต่ยังไม่แน่ใจ แล้วจะให้ฉันทำยังไงใครช่วยบอกฉันที กล้ากล้ากลัวกลัวไม่ต้องการแต่อยู่แบบนี้ไม่อาจเป็นบ้าอยากจะเดินออกไปแล้วบอกกับเธอว่ารู้สึกอะไรน่าจะบ้างจะมีแค่หน้าเธอ กล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้าจะเข้าไปมากกว่านี้แต่อยู่แบบนี้ฉันก็ไม่เอา เป็นเพื่อนกันดีแล้วไม่เอาไม่เอาเป็นเพื่อนกันดีกว่าไม่ดีไม่ดีโอ้ยเอายังไง ก็มันกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้าจะเข้าไปมากกว่านี้แต่อยู่แบบนี้ฉันก็ไม่เอา เป็นเพื่อนกันดีแล้วไม่เอาไม่เอาเป็นเพื่อนดีกว่าไม่ดีไม่ดีโอ้ยเอายังไง งั้นคบกันไหม ขอบคุณ
วันวันแรกที่ได้ยินสิ่งที่ชอบในเพลงนี้ก็คือ เป็นเพลงวัยรุ่น แต่มันมีความเป็นร็อก ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือมันจะเป็นอย่างอื่นที่ที่ที่ไม่ใช่แบบนี้พอได้ยินเสียงเสียงเบสกีตาร์แล้วดึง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 เอาละรอดละรู้สึกว่ามันมี uniqueness รู้รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ไม่เหมือนใคร ถ้าเกิดบอกว่าเอาเอาไปให้นักแต่งเพลงที่เอาเมโลดี้นี้นะคำร้องนี้นะ ไปให้ arranger เขาก็จะทำมาอย่างที่เราอยากเราเราเคยได้ยินน่ะเขาจะไม่ทำอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยคืออันเนี้ยคือมีครีเอทีฟในการทำไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นเพราะมีโจทย์ มีมือกีตาร์คนหนึ่งมือเบสคนหนึ่งมือกลองคนคือใช้ทุกอย่างได้ครบถ้วน เป็นวงที่ขึ้นมาแล้วก็เออมันมันมันครบ แล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องเดียวกันกับที่ครูทำงานในตอนที่ครูทำงานที่ต้องทำงานกับคนอื่นด้วย เวลาเราทำเพลงเสร็จก่อน เวลาเราแต่งเพลงที่เราจะใช้งานก่อนเนี่ยเพลงน่ะเราเรียกว่าต้นน้ำถ้าเพลงไม่เสร็จ costume ก็มาไม่ได้มิวสิกวิดีโอก็ไม่ได้ถ่ายเอ่อปั๊มเทปไม่ได้ทำซีดีไม่ได้หรือลงสตรีมมิ่งก็ไม่ได้ เพลงนี้เป็นประโยชน์ของการที่คราวที่ตั้งแต่เอ่อในในในคลาสแล้วก็เอาไปเวิร์กช็อปกันอะแล้วไปทำเองอะคือมันเสร็จก่อนทำให้เสร็จก่อนเนี่ยเราจะมีเวลามาซ้อมท่าเต้น มีเวลาคิดชุดไม่เครียดมาแล้วก็โอ้โหนี่คือแบบว่าภูมิใจนำเสนอมากเลย แล้วมันก็มีความมั่นใจแล้วก็สนุกอะมันถึงได้เป็นวงตลกที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย
เข้าคอนเซ็ปต์
ใช่ใช่โอ้โห
มีจังหวะรับซะด้วย
รับรับผู้ใหญ่สักคนหนึ่งไหม โอเคครับ อันนี้ก็คือบอกว่าจะบอกว่าทำได้ดีรู้ตัวอยู่แล้วล่ะว่าว่าเราสนุกรู้เหอะคือสนุกใช่ไหมล่ะอยู่วันนั้นอ่ะใช่ไหมมีความสุขไหมจริงๆแค่นั้นนะพอแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้เพิ่มมาคือได้ใช้ได้ใช้โอกาสในการที่มาเจอกันนะอย่างคุ้มค่ามากครูใช้คำว่าคุ้มค่ามากที่ที่ได้ได้ได้มาเจอกันและได้ทำสิ่งนี้ด้วยกันจำไว้นะ อย่าลืมมันดีมากๆครับโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคอ่ะวงนี้เป็นวงที่เห็นเพลงมาตั้งแต่แรกแล้วก็รู้ว่ารอดแหละ แต่จะกังวลแค่รอดอยู่อย่างเดียวคือ จะเล่นตรงกันกี่โมง เพราะว่าจำได้ว่าฟังมาจนถึงเมื่อวาน เมื่อวานที่คนไม่ครบก็ยังไม่ตรง ก็โอเครู้แล้วว่ากี่โมงอ่าตอนนี้ตรงแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่ชอบของวงนี้คือวงนี้ค่อนข้างทำเพลงคิดเพลงกันกันกันได้ไวแล้วก็ค่อนข้างมีไอเดียที่ค่อนข้างชัด แล้วก็รู้สึกว่าเป็นนะหนึ่งในคุณสมบัติของเพลงป๊อปที่เพลงหนึ่งคือท่อนฮุกอะเราเราเราติดหูไหมเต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 ใช่ไหมอ่าในฐานะคนแต่งเพลง เราเชื่อว่าคนแต่งเพลงถ้าอย่างน้อยคนจำท่อนฮุกเราได้เนี่ยเราก็ดีใจ ซึ่งพี่เชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้จำท่อนฮุกได้ใช่ไหมคะ ครับ
ร้องไงครับร้องไงครับ
อ่ะร้องค่ะ อ่ะอาจเจอได้เจออ่ะแต่ก็อยากได้ได้สองสามโน้ตแรกเอออะไรเงี้ยเออแต่แต่เอออยาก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 รู้ว่าตอนเนี้ยเอออยากรู้ว่า
อ่าขอบใจมาก
process อ่าการทำอ่ะลักษณะคิดเนื้อใครเป็นคนเริ่มอะไรลองอธิบายคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมเออ
ก็เนื้อร้องแบบว่ากับทำนองคือหนูเริ่มมาก่อนแล้วก็พวกการแบบว่าใส่อะไร add เพิ่มเติมก็คือเป็นเพื่อนๆเลยค่ะแต่ว่าท่อนแรปก็แบบอันนี้ก็มาช่วยกันแต่งเองแบบ add ขึ้นมาจากที่เริ่มมาตอนแรก
โอ้ถือว่าทำงานไปด้วยกันได้ flow เหมือนกันนะทีมนี้แล้วก็ใครออกแบบท่าเต้นนะอยากรู้
ช่วยช่วยกันทุกคนเลยค่ะ
ช่วยช่วยกันสามคน
อืมมามาเต็มอ่ะมาทำถึงทำเกินอ่ะเพราะเมื่อวานเรายังยังยังไม่เห็นขนาดนี้เมื่อวานคือแบบรู้ว่ามีการเปลี่ยนบล็อกบ้างแต่ว่าโอ้โหมีท่ากิมมิกอะไรพอเข้าท่อนฮุกสุดๆแล้วก็มีคนหนึ่งที่ที่อยากที่อยากได้ได้ยินเขาพูดเออหนูหนูมือเบสที่คุณคุณแม่ชวนมาครับตอนนี้เป็นไงบ้างอยากรู้ว่าหลังจากผ่านไปค่ายแล้วอยากรู้ว่าเราเราเป็นไง enjoy ไหมหรืออะไรชอบ
Enjoy ครับสนุกครับ
ได้ครับครับอ่าครับขอบคุณครับขอบคุณพี่วินครับเก่งมากครับทุกคน
เย้
โอ้ชอบแบบชอบการใส่ไทยอะรู้สึกว่าเพราะว่ามือคีย์บอร์ดก็ใส่ไทยกำลังรู้สึกว่าเออถ้าใส่ทุกคนก็น่าจะน่ารักดีแบบใส่ชุดอะไรก็ได้ช่างมันแต่ว่าใส่ไทยไว้อะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าเป็นก็น่าจะดูแบบเป็นก้อนเดียวกันดีเนาะแต่ว่าแบบเฮ้ยโชว์พี่ชอบมากเลยเออมันดูแบบดูหญิงเป็นใหญ่มากเลยอะกลุ่มเนี้ยแบบ
อ่า อ่า
ผู้ชายไม่ค่อยมี
อ่า
power แต่ว่ามีก็ไว้
อ่า
อะไรเงี้ยเออชอบชอบชอบ dynamic ของวงนะแบบรู้สึกว่าใช้ใช้ทรัพยากรในการเป็นวงกลุ่มได้แบบคุ้มค่าเออคือแบบท่อนไหนใครจะร้องสวนกันจะอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบไม่ได้แบบแค่สลับกันร้องเฉยๆแต่ว่าเฮ้ยมันมันเกิด conversation มันมี dynamic เกิดขึ้นบนเวทีด้วยทั้งแบบทั้งเรื่อง blocking มันมี acting ให้เราตามได้ใช่ป่ะแล้วก็แบบแค่ใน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 เนื้อเพลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบ conversation อยู่แล้วมันเหมือนมี acting อยู่ในนั้นอยู่แล้วที่เราฟังแล้วเราได้ยินเลยว่าแบบอะไรนะไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีอย่างเงี้ยชอบชอบท่อนอะไรอย่างนั้นมากเลยรู้สึกว่าแบบจริงๆแบบลงตัวส่วนเรื่องส่วนเรื่อง skill ในการ perform ออกมาจริงๆอ่ะแบบเฮ้ยความแม่นของแต่ละคนมันเป็นเรื่องที่มันมากับประสบการณ์ได้เนาะมันมากับประสบการณ์ได้มันไปหาเรียนได้มันไปหาไปหาเล่นไปหาฟังแล้วเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นเอง get ปะแต่ว่าแบบเฮ้ยหัวไอตัวหัวเชื้อมันดีอ่ะไอตัวแบบสารตั้งต้นมันมันมาแล้วเนาะสุดท้ายนี้ก็คือถ้าจะมีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ชวนพี่ไปดูด้วยนะ
เออโอเค ขอบคุณมากครับขอตัวเลยวงพิเศษทีนึ
ขอบคุณค่ะ
งโอเค เป็นวงที่ซ้อมกันมา จริงๆก็เห็นด้วยกับกรรมการทั้งสามท่านนะครับว่า energy ของวงนี้เนี่ยแบบสดใสมากๆ แล้วก็เตรียมการกันมาอย่างดี ตั้งใจหมายใจไว้แล้วว่าจะเต้นต้องได้เต้น ก็ได้เต้น เออ จัดเต็มจัดเกินใช่ไหมจัดเต็มจัดเกิน